สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารักของน้องปรางและน้องเปรม ที่วันนี้น้องปรางได้มีโอกาสดูแลน้อง จะน่ารักและน่าเอ็นดูแค่ไหน เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
ดูแลน้องทุกวันเลย
เก่งหรือยังหนูดูแลน้องเก่งหรือยังคะ
เก่งแล้ว
เก่งแล้วเหรอ รักน้องต้องทำยังไงคะ
ต้องตามน้องแบบนี้
อ๋อ ต้องกอดกันใช่ไหม ดูแลกัน
ดูด้วย
จุ๊บจุ๊บด้วยโอเคค่ะ น้องดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อ
น้องไม่แล้วพี่ปางดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อด้วย
ไม่ พี่พี่ปางก็ไม่ดื้อใช่ไหม
ก็ไม่ดื้อกับแม่
ปางก็เป็นเด็กดีใช่ไหม
นะ
เฮ้ย น้องทำอะไรดูจิเอ๊ะ เอ๊ะ ว่ายังไง
ทำนี้ด้วย อืม
คุมอ่ะคุณแม่ปิดให้เอาไหมคะ
อืม
อ่ะคุณแม่ช่วย
แต่แต่
อ่ะกางผ้าห่มออก
เออผมสองคนก็ได้
อ่ะ อุ้ยอุ้ยถีบใหญ่เลย เอาเอาเอา
<laughs>
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
เรียกว่าวันนี้พี่ปรางของเราทำตัวน่ารักสุดๆ ช่วยแม่เบ้นดูแลน้อง และก็อยู่เล่นเป็นเพื่อนน้อง เอ็นดูในความน่ารักของทั้งคู่จริงๆค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ